สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Free Fire ครับ หลังจากไม่ได้เล่นมานาน คลิปก่อนเออมันหลุด เกมมันหลุดนะครับ คลิปนี้เอาจริงแล้ว โคตรน้อย ที่จริงผมจะที่ติดสโคปมาครับ แต่ว่า ติดสโคปมัน ติดสโคปโอ้ย ก็เลยความตัดคุม นี่ครับ เราต้องชุบ ที่ประสงค์คือยิงอย่างเดียว
First blood.
Easy ขนาดเป็น ไฮ
Double kill.
ฮันจูมี ตึงนะโอเค โอเคไปแล้ว โอเค ใครเปิดไหมวะ ไอเกมดับหนึ่งนะ จะเดทลงช่องแม่ง ไม่ต้องชุบ รู้ด้วย ไม่ต้องชุบเอาตัวเองให้รอดก่อน ไม่ต้องชุบช่างแม่งจะตายไม่ตายไม่ต้อง ไม่ต้องชุบ
ก็สองแล้ว
เปิดไม่หาไม่ เก็บหมดครับ มาดิครับ มาดิครับ
First blood.
มาดิครับ เก็บหมดแล้วครับ
Double kill.
เก็บหมดครับ
มีเรื่องถูกนะไม่ใช่ธรรมดานะ
Easy ครับ เอ้ยเดี๋ยว โอเคแพ้ลูกซอง แพ้ลูกซองสักหน่อย เพื่อไม่ต้องชุบ เบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่ต้องชุบ ไม่ได้หรอก มาขึ้นเลย เป็นเดี๋ยว อะไรกันเลย
First blood. Triple kill.
ไม่ละ
Good job.
ตัวนี้เลย
เบอร์สี่เบอร์สาม
Resources here.
เกมมันค้าง
Double kill. Triple kill.
จำไว้ด้วยเกมค้าง
ได้ ได้ไหม ไปเกมนี้
ทุกเบอร์ จำไว้ด้วย เพื่อนตายไม่จุบ บีอาร์โปโปบีอัมเปอร์โปโปโปบีบูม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 
Head there.
Hit him with senses shockwave.
ปี โอบี
First blood.
เวละ เน็ตมาหลุดอะไรตอนนี้วะเนี่ย มีห้าซองเลย ลูกซองอะ ใครจะเอา ใครจะรับกระสุนลูกนี้ ยัดปาก บอกมา ไอ้นั่น สงสัยอยากรู้ อือ ไอ้เหี้ย ตึงอะตึงไอ้สัสโคตรตึงอะ
Hit him with senses shockwave.
โคตรตึงอะอืม
First blood. Double kill.
I need glue wall.
อุ้ย เหี้ย ใครบ้ามันจะสี่ขวบวะ ตึงอะแกแม่ง
Resources here.
ตึงชิบหาย
Resources here.
มีใครต้องการลูกซองยัดปากไหม กูมาแล้ว
Need equipment.
I'm dead I'm dead I'm dead. What the fuck คิม What the fuck What the fuck? ยังไม่ได้ยิงเลย โอ้ยไอ้เหี้ย
Triple kill.
Resources here. Resources here. I want it, thanks.
Hit him with Senses Shockwave.
First blood. Triple kill.
ยิงได้แค่หัวตัวหนึ่ง โคตรเทพเลย ยังไม่จบ ถ้าสูงก็ยังไม่จบ โอเค เหงาจังวะ มันจะมีคนเล่นไหมเนี่ย สี่ทุ่มกว่าจะมีคนเล่นไหมนะ เหงาจังอะ ชวนไอ้ปักเปรตมาเล่นดีกว่า เออ เปรตอยู่ไหน ตรงนี้แท้กันนะ มันไม่มีที่เขานอนไปตรงนี้แล้ว สี่ทุ่มกว่าใครมันจะมาเล่นวะ บ้าเปล่าเนี่ย โอ้ย เราจะระดับ ใครเล่นช่างแม่งเว้ย Easy โหมดนี้ว่า Easy ผมเริ่มหนักเปลือกตาละ แต่ไงพวกคุณดู เราต้องไปต่อ อย่าเพิ่งหลับกลางนี้ แต่คือ โอ้เล่นไม่ไหวละ เพราะฉะนั้น ผมเล่นตาที่ผ่านบอกไป แต่ถ้าไม่ผ่านผมก็จะไปที่กัน เกมหลุด ท่านผู้ชม ช่วยด้วยอ๋อ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เกมมันหลุดไปแล้ว จำไม่ได้ ลงต้องลงหน้าประตู เดี๋ยวโดนปัด <coughs> รับปลูก ไอ้ชัวก็ได้ มีปืนลูกซองกูใช้เปล่า มาตึงๆต้องมีปืนลูกซอง โห ปืน ปืนดีด้วย เก็บของดิ อีเออ ประตูไม่ต้องเข้าครับ โอ๊ย ปืนกาก เสื้อกาก บีอันลบบี ตบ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 บี ไหนไหนของดี ใครมันมาบอกวะไอ้เปรต เดี๋ยวจะสักวันหนึ่ง สัก ของดีจริงสักวันนึง จะจะมากากไอ้เปรต ไม่ใช่เกมที่ชื่อเปรตวะ จำชื่อเปรตไม่ได้ That's do me B พีพีปะฟัก จอดขวางหน้าต่าง ชัวร์สุด ไหนคน ไม่มีคนเลย มั่วแหละไอ้เปรต มั่วแหละ ไม่เห็นคนเลย ไหนเพราะกูมีคนวะ ฮะมีครั้งเดียว เฮ็ด ไม่ใช่ เราต้องฟังเสียงดีๆรอบนี้ผมเล่นไปถึงยี่สิบนาทีครับ จะไม่ทำให้ผิดหวัง แต่คือผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ใช้แรงมาทั้งวัน จะห้าทุ่มแล้ว นาทีเดียวก็ห้าทุ่มแล้ว ยังสงสัยว่าทำไมนอนทำไมผมไม่นอน นอนไม่หลับ ตอนนี้เริ่มจะหลับแล้ว ต้องไปตัดแต่งปุ่มนะครับ ทุกคนจะไม่รู้ว่าสภาพเครื่องผม มันเป็นยังไง แต่ ต้องมาดูช่องสิบมา จี จี ซี วี สอง มันคือช่องสอง ผมพูดจริง ว้าว กูมาตรงนี้เลย ปราสาท สุสาน น่ากลัวมาก ใครจะอยู่ก็อยู่ไปกัน ใครจะอยู่ก็อยู่ไป ลาก่อน ลาก่อย เมื่อกี้เจอคนนะ เก็บภายในพริบตา That's to me. เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม อย่างนี้ใช่ไหม ใครมัน อารีนา อารีนา อย่าหนีดิ หนีเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่ตึงหรอก เดี๋ยวไม่ตึงหรอก อือ ไอพวกกากเลย ไอพวกขี้ขลาดเลย จะยิงไม่ไม่ยิง ไม่จะตึงอยู่แล้ว ใช่ไหมเพื่อน กระโดดตรงไหนวะ อารีนา อารีนาอย่างนี้สิอารีนาอารีนา
Double kill.
ใช่ไหม มันชื่ออารีนาหรือเปล่าวะ โอ้ย เฮ้ย ใครแม่งทะเลาะกันเดี๋ยวกูจะไปหยุด ปืนปืน what the fuck อะ ปืนปืน what the fuck อะ
Triple kill.
จะไปตึงรอ อย่าหนีสิ ไอ้กบไอ้
Quadra kill.
ของเปย์ของเปย์ เหมือนก็หกนัดเองนะ ลดไรประโยชน์อะ <coughs> จะบอกมันนะโอ้เจ้าจริงไหมเนี่ย ผมบอกผมบอก ผมบอกผมอยู่ห้องนอน เรียกห้องได้ไหม เรียกเต็นท์ดีกว่า ใช่ นอนเต็นท์ เนี่ยทำคลิปมาผมเชื่อ คนดูไม่ต้องน้อย ไม่ถึงหนึ่งพันคนดูเนี่ย ไม่ถึงหรอก แต่ละวันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ละวัน ไอ้สาย อืออืออือ วงบีบมันเข้ามาแล้ว ไม่มีเพชรอะ ไม่มีตังค์ Run อันนั้นใคร ทำไมผมว่าทำไมผมดูไอ้นั้นมัน เด็ดคอยับไรประโยชน์ ผมได้เอาไปเติมแล้ว แต่มีคน อยู่ในนี้ว่ะ หมายถึงเดทนะ ไม่ อีกร้อยเมตร Where are you? Are you sick? จะหนีแบบไม่ตึง คิดว่ากู
Dominating. Unstoppable.
อย่าหนีดิครับ เดี๋ยวไม่ตึงหรอก โอ้โหขี้ครับ อย่าหนี อย่าหนี
Rampage.
ผมบอกไปแล้ว ถ้าผม อันนี้ แสดงว่า ผมจะปิดคลิปเลยเพราะฉะนั้น ปิดคลิป